สิคือพี่น้อง มะระกับจุเนี่ย นี่ช่วงเพิ่นกำลังออก โอ้ย คักคือพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู อ่อนๆ เนี่ย เบิ่ง เอานี่ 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 สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง รอบนี้ได้เนื้อสันกับตับนะครับ สองอย่างพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกัน สายจุ ผู้มักจุ <laughs> มักจิ้ม มักซด <laughs> ผู้บ่รับประทานผ่านเข้ามารับชมก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ใส่ดีเข้าไป เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวไปก่อน <laughs> มันสิไปโพดเนาะพี่น้อง คันว่ามันติดย่างไปเด้อ เดิงด่าง เดิงด่างไปเรื่อยเนาะพี่น้อง <laughs> เอามะระมานำพี่น้อง มื้อนี้ได้มะระมาแหน่ แล้วก็ได้หมากลิ้นฟ้ากำลังออก แล้วก็บักเขือม่วง แล้วก็ผักนิดๆ หน่อยๆ แหน่เนาะพี่น้อง มา ขอนำแนวมันแซ่บก่อนเนาะพี่น้อง ต้าวเอาตับก่อนเลย ตรงนี้ ตรงสิคือพี่น้อง มะระกับจุเนี่ย ซอยเนี่ยกะซอยทางขวางเนาะพี่น้อง ยามเฮาหยำมันสิขาดจากกัน อย่าไปซอยตามลายยาวเลยพี่น้อง บางเทื่อจ่ากวางไปเห็นเพิ่นซอย มันบ่ซอยตัดเนาะพี่น้อง มันเฮ็ดให้เฮาหยำยาก เบิ่ง ออกมาเลย นี่ ช่วงเพิ่นกำลังออก โอ้ย คักคือพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู อ่อนๆ เนี่ย เบิ่ง เอานี่ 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 บ่ได้กระเทียมมาเลย <laughs> บ่เป็นหยัง เอาหอมเดียวก็พอพี่น้อง เนี่ย ผักเม็กนี่ก็เข้ากันเด้พี่น้อง อัน ลาบ ป่น แจ่ว มันต้องจั่งซี้แหละครับ ซดเอา ซดเอา แจ่วกะแคนเอา แคนเอาเนาะ <laughs> จ่ากวางกะเฮ็ดคลิปแบบนี้มา 4 ปีอะพี่น้อง ปีแรกนั่นเฮ็ดยังบ่เต็มที่ปานใด เฮ็ดแหน่หยุดแหน่ แต่ว่าเริ่มเดินเฮ็ดคลิปเต็มที่นั่นประมาณ 3 ปีพี่น้อง 3 ปีกว่าๆ ช่วงแรกๆ มันก็มีงานมีการมันก็ยากพี่น้องครับ ก็สิปรับเวลาจูนเวลาให้มันเข้าที่ได้เนาะ เบิดเท่านั้นแหละพี่น้อง ผมมักจุ๊ อื้อหือ เบิ่ง เอา เฮ็ดแรกๆ มันก็บ่มีความพร้อมอิหยังพี่น้อง มันขาดอุปกรณ์หลายอย่างพี่น้อง ทุกมื้อนี้ก็ยังบ่ครบอยู่ <laughs> ยังขาดอีกหลายอย่างอยู่พี่น้อง พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ครับ เครื่องมืออุปกรณ์ก็ต้องเพิ่มเติมตลอด แล้วก็ลางเทื่อมันก็พัง อื้อหือ ลองดู ใส่ มาดำ พิเศษ ตับอ่อมหมากลิ้นฟ้า นี่ เอา เอาพี่น้องครับ เมนูจุนะครับ รอบนี้ได้เนื้อสะโพกกับตับมานะครับ กับแจ่วขมๆ คือเก่านะครับ ผักแกล้มผักกับก็สิเป็นพวกมะระ แล้วก็หมากลิ้นฟ้ากำลังออกพี่น้องครับ ขมดีคักขนาดนะครับ แจ่วกะขม หมากลิ้นฟ้ากะขม มะระกะขมนะครับ รวมด้วยกันขมทั้งเบิดพี่น้องครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วแซ่บนะครับพี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ ให้ผมทุกๆ มื้อนะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ